เอ แปดศูนย์ เจ OLED รุ่นใหม่ แบรนด์ SONY ภาพ OLED อันน่าทึ่งเหมือนกับที่ดวงตามนุษย์มองเห็น สวัสดีครับ พบกับผมเท่ณัฐรัตน์อีกเช่นเคยครับผม และคลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำนะครับเป็นตัว OLED นะครับ เป็นตัวรองท็อปนะครับ ในส่วนของรุ่นนี้จะเป็นตัว เอ แปดศูนย์ เจ นะครับ ไซส์ที่มีจำหน่ายในไทยก็จะเป็น ห้าสิบห้า นิ้ว หกสิบห้า นิ้ว แล้วก็ เจ็ดสิบเจ็ด นิ้วนะครับ รุ่นนี้ดีไซน์ออกมาบางเรียวนะครับ ขอบบางครับผม สวยนะครับ ดูแข็งแรงทนทานนะครับ ตามสไตล์ของ SONY เลยนะครับ แล้วก็ดีไซน์ของขาตั้งนะครับ สามารถเลือกจัดวางได้ สาม รูปแบบนะครับ จะวางเรียบชิดนะครับ หรือว่าจะยกตัวลอยขึ้นเพื่อวางสอดใส่ soundbar หรือว่าถ้าเฟอร์นิเจอร์นะครับ ลูกค้านะครับ ฐานค่อนข้างที่แคบก็สามารถขยับตัวขาตั้งนะครับ ให้แคบลงได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของ OLED นะครับ ตัว เอ แปดศูนย์ เจ นะครับ ก็จะเป็นตัว เอ็กซ์ อาร์ นะครับ เป็นตัว Bravia เอ็กซ์ อาร์ ใช้ ซี พี ยู ตัวประมวลผลนะครับ ตัว Cognitive Processor ได้ตัว เอ็กซ์ อาร์ Triluminos Pro ครับผม เอ็กซ์ อาร์ OLED Contrast Booster นะครับ ย้ำนะครับ เอ็กซ์ อาร์ Motion Clarity นะครับ ช่วยซ้อนเฟรมภาพ เสียงออกจากหน้าจอผ่านระบบ Acoustic Surface Audio นะครับ ให้ความรู้สึกนะครับ เหมือนที่ตัวละครพูดโดยตรงเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวทีวีนะครับ จะได้จอนะครับที่เป็นจอ OLED เลยนะครับ ดีไซน์บางสวยมากนะครับ และในส่วนของรุ่นนี้นะครับ ผ่านค่ามาตรฐานนะครับ ตัว Netflix Calibrate Mode ตัว Dolby Vision แล้วก็ Aquaman Ready นะครับ สามารถปรับภาพนะครับให้สนุกกับความรับชมตรงตามที่ผู้สร้างกำหนดนะครับ แล้วก็สามารถใช้ตัว Acoustic Center Sync นะครับ ก็คือใช้ลำโพงทีวีนะครับ เป็นลำโพง center ได้ต่อกับตัว เอ วี อาร์ ได้ครับผม แล้วก็ในส่วนของระบบปฏิบัติการใช้เป็นตัว Google ที วี นะครับ สามารถใช้ Google Assistant ได้นะครับ สามารถ control เครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ ที่เป็นตัว Smart Home ได้ และที่ขาดไม่ได้เลยทีวีรุ่นใหม่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ก็ต้องรองรับ พี เอส ไฟว์ แล้วก็ Nintendo Series X นะครับ หากสงสัยหรือว่าสนใจนะครับ หรือว่าอยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ สามารถแอดไลน์นะครับ ผ่าน คิว อาร์ Code ได้ครับผมณัฐรัตน์ปฏิตังนะครับ เป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับ จะสามารถตอบข้อสงสัยของลูกค้าได้นะครับ แล้วก็ขอบคุณนะครับ ลูกค้าที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามคลิปของเราเพื่อเป็นกำลังใจให้สำหรับทำคลิปต่อๆไปให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ